สวัสดีครับคุณคริส
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณคริสตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เออผมพูดได้ใช่ไหมครับพี่แจ็ค
พูดได้ครับพูดได้
ครับพี่แจ็ค คือผมอยู่ซอยอิสรภาพ สามสิบห้า นะครับ มันเป็นทางเข้าของวัดชิโนรสาราม วันนั้นเนี่ยเพื่อนผมกับผมเนี่ยก็นัดกันนะครับ ว่าจะไปหาอะไรกินในซอยนี้
ครับ
คือจากปากซอยเนี่ยนะครับ เราเดินเข้ามาเนี่ย
ครับ
ด้านซ้ายมือก็จะเป็นชุมชนวัดครุฑครับ ภายในซอยเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยว แล้วก็มีเจ้าที่คุมอยู่ด้วยครับพี่
อืม
เอ่อในระหว่างที่พวกผมกำลังเดินหาร้านกันอยู่เนี่ย ก็สังเกตเห็นมีเงาผู้ชายยืนอยู่ไกลๆครับพี่แจ็ค
เฮ้ย
อ๋อ ลุงเจ้าของร้านนั่นเอง เขารอรับพวกผมอยู่ครับเขาก็พาพวกเราเนี่ยเดินเข้ามาด้านในครับ
อ่า
บริเวณด้านนี้เนี่ยจะเป็นท่าน้ำของวัดครุฑ
ครับ
คนจะมาปล่อยปลากันตรงนี้เยอะนะครับ มีองค์เจ้าแม่กวนอิมยืนอยู่ด้วย
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากครับพี่แจ็ค ปลาสวายของที่นี่จะมีจุดขาวเหมือนบนใบหน้าเจ้าแม่กวนอิมเลยครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ซึ่งจากนั้นเนี่ยเราก็เดินเข้ามาภายในร้าน บรรยากาศภายในก็จะเป็นเหมือนบ้านสวนนะครับพี่ นี่ก็เป็นป้ายเมนูอาหารแนะนำทางร้าน
ขนลุกอืม
ด้านในร้านก็จะมีสไตล์การตกแต่งแบบย้อนยุค ไฟก็จะมีสีสันบรรยากาศเหมือนอยู่ร้านคาราโอเกะริมทาง
อืม
ได้เห็นรูปหลวงปู่ก็สบายใจขึ้นมานิดนึงครับพี่แจ็คตั้งแต่เข้ามาเนี่ยผมก็รู้สึกขนลุก
อ่าเออเออเออ
โดยเฉพาะมุมนี้ครับ ขนลุกซู่เลยครับพี่
ใช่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 
จากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกปวดฉี่ก็เลยมาเข้าห้องน้ำครับพี่
โทษนะฉี่ราดเลยเหรอ
ก็ฉี่เราก็ต้องราดนะครับ ไม่งั้นเจ้าของร้านเขาจะด่าเอา มาดูที่ราคาเมนูอาหารดีกว่านะครับ ก็นี่คือเมนูอาหารของเขา ราคาดีครับ ไม่ชวนขนลุกเลย
อ่า
จากนั้นเนี่ยเราก็ชวนเจ้าของร้านคุยเพื่อตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าเขาเป็นคนหรือเปล่า
เออเออเออ ครับ
มนุษย์โสซิ
เออ
ใช่ครับ เป็นคน น่ารักมากครับ เป็นกันเองอัธยาศัยดีเลย
เออ
สำหรับเมนูที่สั่งไปก็เป็นยำผักบุ้งกรอบครับ เมนูนี้เนี่ยผักบุ้งสด น้ำจิ้มหมูสับใส่มาอร่อย อีกหนึ่งเมนูก็เป็นยำปลาดุกฟู ตัวนี้น้ำจิ้มเนี่ยแซ่บจัดจ้านครับ
ไม่น่ามาคุยกันเวลาแบบนี้นะเอาจริงๆนะมันแล้วมันหิวเลยนะเอาจริง
จากนั้นครับพี่แจ็ค อยู่ๆผมรู้สึกเหมือนโดนโดนสิงครับพี่
ๆครับ
อะไรโดนใจที่ทำให้ผมเดินไปหน้าเวทีก็ไม่รู้ครับ
อุ้ย
ผมไม่รู้สึกตัวเลย
เออ
พอรู้ตัวอีกทีก็จัดไปหนึ่งบทเพลงแล้ว คาดว่าน่าจะเป็นผีฝรั่งนะครับ แต่อยู่ไทยสักพักหนึ่งแล้วล่ะไหว้ด้วยเนี่ย
อ๋อ
แต่ดูเหมือนว่าผีเนี่ยยังไม่หนำใจ ก็เลยย้ายไปสิงลุงต่อ ลุงก็เลยจัดอีกสักหนึ่งบทเพลงครับ
อุ้ยโคตรน่ากลัวเลยอุ้ยขนลุกอืม
ร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้านลุงป้าท่าน้ำ อยู่ในซอยวัดครุฑ อิสรภาพ สามสิบห้า ใครเดินทางมาก็ติดพระเครื่องไว้ที่คอสักนิดหนึ่ง เพราะขากลับออกไปเนี่ย อาจจะมีเพื่อนกลับไปด้วยนะครับ